แม่กาลเกต เอาลมจากปากนาง ใส่ปากข้าขอรับ
เจ้าค่ะ แต่ว่าคุณพี่ก็ฟื้นแล้วจบเรื่องนะเจ้าค่ะ
ลมจากปากนางขอรับคุณพ่อ
ลมปากแม่กาลเกต ใส่ปากพ่อเดช
ขอรับ นาง เป่า เข้ามาในปากข้าขอรับ
ไม่เข้าใจ ไม่เคยเห็นใครทำเช่นนั้น ทำอย่างใดหรือ
นาง คุณพ่อเข้าใจแล้วนะขอรับ
อ่า ก็เข้าใจอยู่ แต่ยังไม่ชัดเจนนัก คราวนี้ก็คงจะต้องลือกันทั้งพระนคร พ่อเดชคิดจักทำประการใดหรือ
ข้าคิดจะออกเรือนขอรับ